ตอนนี้แอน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 เอาหน่อยปลาติดแล้วปลาติด สวัสดีครับพี่ๆน้าๆเพื่อนๆทุกท่านครับผม กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผม กับหมายแตกฟิชชิ่งนะครับผมวันนี้ผมจะพามาตกปลาที่แม่น้ำน่านนะครับเช่นเดิม พร้อมกับเหยื่อกุ้งฝอยนะครับ โอเคครับตอนนี้ ผมลงเหยื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาเริ่ม ตกกันนะครับรอดูว่า วันนี้จะเป็นยังไงนะครับผลงานเพื่อนๆครับตอนนี้น้ำ แม่น้ำน่านเราเริ่ม ระดับน้ำเริ่มขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ น้ำเริ่มเป็นสีแดงนะครับเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วฝนเริ่มตกลงมาแล้วครับตอนนี้ที่ผมอัดอยู่ก็เป็นวันที่สิบเจ็ดมิถุนาครับผมสองห้าหกสาม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ บ่ายสามโมงครับ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองลุ้นดูกันดูครับว่า วันนี้เรา จะรอดไม่รอดนะครับ ไปชมบรรยากาศกันก่อนครับ บรรยากาศหน้าฝนครับ ฟ้าสวยมากครับตัดสลับกับเมฆโอ้โหสวยงามมากเลย หมายนี้สวยจัดเลยนะเป็นทางโค้งมานะครับ ครับ เห็นไหมครับ อืม แม่ฟ้าสวยจังวันนี้ สุดยอดครับผม สองคันผม โอเคเดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับผม
ส่งบ้านป้าแอ๊ว ติดกะบ้านพี่สม
เหยื่อกุ้งฝอยครับ ยี่สิบตัว ลองดูกันนะครับ ว่า วันนี้จะได้ผลยังไงกัน โอ้โหย้อนแสงเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะครับ ระดับน้ำมันขึ้นมาค่อนข้าง เยอะ เลยทีเดียวครับ นู่นไง เอากระสูบ โอเคเดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับเพื่อนๆหน้ามืดหน่อยนะครับ ต้องขออภัยจริงๆ ผมก็วันนี้ก็เตรียม จะลองใช้ หอยแครงตกดูครับ เตรียมหอยแครง ห้าหกตัว วันนี้จะมาลองกันดู ได้ผลยังไง จะเป็นยังไงมันจะกินหรือไม่กินหรือเปล่า อยากลองดูครับ ว่าหอยแครงมันจะมี มันจะมีผลกับ การกินของปลาไหม ลองดูครับ วันนี้ผมก็ ใช้สองคัน เหมือนเดิมครับ จริงๆมันก็มีอยู่แค่สองคันนี่แหละครับ <laughs> ยังเงียบครับยังเงียบอยู่ ระดับน้ำมัน ขึ้นสูงจัด ว่าสวายหนูมัน กิน หอยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาหอยตกดูเพราะหมายตรงนี้ผม เคยได้สวายหนูตัวสองโลกว่าไปฮะ ซึ่งแจ่มมาก รสชาติดีครับ เนื้อของสวายหนู ลองลุ้นดูว่า มันจะกินไหม สวายหนูกับหอยแครง ลองดูครับเพื่อนๆ ครับนะนะผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้แอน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 เอาหน่อย
อุ้ยอุ้ยอุ๊ย
ปลาติดแล้วปลาติด
เอายังไง
ติดแล้ว
จะหันกล้อง
ดึงขึ้นเลยดึงขึ้นเลยหมุนเลย อยู่ไหม เฮ้ยอยู่วะ
มา มาก่อน หรือว่าติดเอ้ยไปแล้ว ออกแล้วหลุดแล้ว
ผมมาแอบหย่อนข้างหลังครับปลากินเฉยเลย
ได้บรรยากาศ
ขยงครับ
โอ้โอ้โอ้ย
มาแอบหย่อนข้างหลังไว้แต่ฝนกำลังมาครับแต่มันยังสูงอยู่ น่าจะไปทาง
มันยังสูงอยู่เฉย
พิจิตร
เล่น
กินเฉยเลยครับนี่ ปลาขยงครับโอเคผมพอได้ตัวฮะ
ใส่อะไรอ่ะ
ใส่ถุงเลยครับ แสดงว่ามันอยู่ตรงนี้ โอเคครับนะนะ ผ่านไปแล้วโอ้โหที่มันชันมากครับ ผ่านไปแล้วกับ หนึ่งชั่วโมงครับ ตอนนี้ได้มาหนึ่งแต้มนะครับเป็นปลาขยงนะครับ ฝนก็เริ่มมาแล้วครับ เย็นไม่ได้ครับ พิษณุโลก ก็มาตามนัดครับ ตอนเย็นฝนก็เริ่มมาตอนแรกกะว่าจะจะย้ายหมายกันละ เอ้ยไม่ใช่จะกลับบ้าน รอดูท่าทีก่อนนะครับว่า จะเป็นยังไงต่อ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อดีกว่าครับ นี่ครับเบ็ดผมก็มาวางไว้ตรงนี้ ปลามันมาพักหลังตอนะครับน้ำมันแรงเกิน ลองดูครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อครับเพื่อนๆนั่น ภรรยาผมนะครับ แอนนะครับ
อาหารมา
นี่ติดเบ็ดนะมันค้างนั่น
หืม
มันค้าง
ค้างเลย
แบบว่ามันขึ้น เฮ้ย
เออ
ขึ้นดิ
ชี้ฝนน่ะ
นี่ครับเพื่อนๆบรรยากาศ ล่าสุดก็ดูบรรยากาศนะครับว่ามันชันแค่ไหนที่ผมลงมานะฮะ ชันมากครับ โอเคครับนะนะ ฝนไล่เราแล้ว ต้อง ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับนะนะ เดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ โอเคครับนะนะ สำหรับ ผู้ชมท่านใหม่ๆนะครับผมยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพราะว่าฝนมาแล้ว โอเคขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับผมแล้วพบกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ